รำทั้ง 3 คณะ 3 เวทีในค่ำคืนนะครับ อีกสักเพลงหนึ่งครับกับพวกเรานะครับเป็นบทเพลงที่เราจะได้กล่าวพระนามเต็มของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 9 อย่างเต็มสมบูรณ์ด้วยบทเพลงเพลงนี้นะครับ
เมื่อมาอยู่19 พรรษาดวงไทยทั่วลากราบบังคมทูลด้วยบุญญาบารมีเป็นที่ตั้งถึงกระนั้นยังไม่พอ พระราชกรณียกิจเหน็ดเหนื่อยเหน็ดเหนื่อยปานได้ไม่ท้อ ประเทศไทยมีวันนี้หนอก็ใครเล่าพระเจ้าแผ่นดิน พระองค์ทรงเสียสละเพียงไหนมีใครได้เห็นได้ยิน ก็ใครหนอใครดวงใจไฟทวินเป็นผู้ปิดทองหลังพระ ผู้ปิดทองหลังพระ ผู้ปิดทองหลังพระ 10 ปีทรงทำเพื่อลาดถวยไทยทั้งชาติสมควรภาคภูมิมีพระมหากษัตริย์เฝ้าคอยห่วงใยทุ่มเทพระวรกายเพื่อเรา คนคิดแนวทางพระราชดำริตลอดการของราชอันยืนยาวในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวล้นเจ้าพาวไทยมีพระองค์ท่านพระองค์ทรงเสียสละเพียงไหนมีใครเห็นใจสงสาร ก็ใครหนอใครคำเช้าเฝ้าทรงงานเป็นผู้ปิดทองหลังพระ ผู้ปิดทองหลังพระ ผู้ปิดทองหลังพระ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดชมหิตลาธิเบศรรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตร ทรงสถิตเหนือเกล้าชาวไทย เป็นดวงใจของแผ่นดิน ทรงสถิตเหนือเกล้าชาวไทย ศูนย์รวมใจแผ่นดิน พระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดชมหิตลาธิเบศรรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์ สยามินทราธิรา ส่วนรวมใจแผ่นดิน พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดชมหิตราธิเบศรรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์ สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตร ทรงสถิตเหนือเกล้าชาวไทย เป็นดวงใจของแผ่นดิน ทรงสถิตเหนือเกล้าชาวไทย ส่วนรวมพลังแผ่นดิน พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดชมหิตราธิเบศรรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตร ตอนนี้นางรำทั้ง3เวที3คณะนะครับผมพร้อมด้านบนเวทีแล้วนะครับผมในช่วงนี้ขออนุญาตแนะนำตัวของนางรำทั้ง3เวทีกันก่อนผมสมาชิกใหม่อาจจะรู้จักไม่ทั่วถึงแล้วให้หน้าที่น้ำมินดีกว่าน้ำมิน จากเริ่มจากซ้ายมือของเราเลยขวามือเวทีนะครับ
น้ำตาลหวานนะ ไม่เจอกันนานเลยนะ
ไม่เจอกันนานนะไม่เจอเพราะพี่ไม่มีงานไง
เราไม่มีงาน <laughs> เขาออกกันทุกคืนเลย
เขาออกกัน
นะ
พี่ไม่ไปเจอเขาเอง
ใช่
อันนั้นส่วนตรงกลางนี่ฮะ
ไม่หันหน้าไม่รู้นะ
เช็คหน่อยเช็คหน่อยเพลินพิษเพลินพิษเพลินพิษนะครับเพลินพิษเนี่ย
อ๋อ หัวหน้านั่งหน้าผากแจ่มนู่น
นะไปจำเอาเนื้อผากเขานู่นน่ะยังไงเนี่ยยังไงเนี่ยขวามือเราสุดเลยซ้ายเวทีครับคุณพี่ครับ
<laughs> จำได้หน้าผากได้ น้ำตาลสดครับเหมือนแต่ท้องที่วันนี้มาเหมือนท้องที่ละ
น้ำตาล ท้องที่ เอาอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
ท้องที่ใช่ไหมนี่ก็ตำบลลงเข้นะนี่เขาอยู่ในตำบลลงเข้
อ๋อ ท้องที่เลยท้องที่เลยนะครับผม นางรำทั้ง3คณะด้านบนเวทีพร้อมแล้วนะครับช่วงนี้จะเป็นการรำถวายมือบูชาครูนะครับด้านบนเวทีนะครับสองเพลงต่อเนื่องนะครับเริ่ม